SM AUTO CAR สวัสดีครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ Toyota Sport Rider นะครับ รถ 7 ที่นั่งนะครับผมครอบครัวสายลุยนะครับผมคันนี้นะครับรถสวยมากเลยนะครับ หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ดีเซล D4D Common Rail แล้วเครื่องยนต์ 2,500 cc นะครับปี 2004 จดทะเบียนปี 2004 นะครับก็ยังไงก่อนจะไปรับฟังคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับครับผมขอบคุณครับ เรามาเริ่มจากไฟหน้าครับผมไฟหน้าตัวนี้จะติดฟิล์มมาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมกันรอยนะครับผมสวยๆใสๆเลยนะครับ นะไฟตัดหมอกนะครับมีครบเลยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับ สวยๆนะครับ ไฟนะครับผมติดฟิล์มมานะครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกครับผมสวยๆนะครับสีสันเต็มครับสีบรอนทองหรือสีน้ำตาลนะครับผมมีการเก็บสีเคลียร์สีมาแล้วเพื่อความสวยงามนะครับรถยังได้บางเดิมอยู่นะครับ คันนี้เป็นรถ turn ครับผมลูกค้า turn CRV กับทางร้านไปนะครับเป็นรถที่ ดูแลดีรักษาครับผมจอดในร่มตลอดนะครับผมเครื่องเกียร์ช่วงล่างแน่นดีหมดโช้คเปลี่ยนใหม่ยางเปลี่ยนใหม่ฟิล์มติดใหม่ระบบแอร์คอมเพรสเซอร์เดนโซเบิกใหม่หมดเลยนะครับ แก้มฝั่งด้านซ้ายตัวรถครับผมกระจก โครเมียมแล้วนะครับผมแม็กจะเป็นแม็ก นี่เลยนะครับผมจำชื่อไม่ได้ว่าแม็กลายอะไรนะแต่ลายนี้เป็นลายออฟโรดสวยๆเลยนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผม ยางปี 2022 ครับผมดอกยางก็ประมาณ 90% เลยนะครับสวยๆเลยขนาดยางอยู่ที่ 24570 นะครับ ซูมสวยๆนะครับผมไม่มีผุไม่มีสนิมนะครับคันนี้นะครับคัดซีสวยๆนะครับ นี่นะช่วงล่างเครื่องเกียร์นะครับผม ไม่มีสนิมนะท่อสวยๆนะครับมิติเส้นสายตัวถังดูดีมากเลยนะครับ สายลุยสายออฟโรดหรือสายครอบครัวนะครับผมใครที่ชอบรถ ทรงนี้แนวนี้นะครับผมบอกเลยว่า Sport Rider คันนี้ สวยมากครับผมปี 2004 จดทะเบียนปี 2004 รถราวแหลกมีให้ครบเลยนะครับผมยาง Bridgestone ทั้งหมด 4 เส้นเลยนะครับ คัดซีสวยๆนะครับ พ่นกันสนิมมาให้เรียบร้อยนะครับคัดซีไม่มีผุนะครับผมใครที่มองหาอยู่นะครับแนะนำเลยนะครับตัวรถดูดีมีเสน่ห์มากนะครับ ด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายสวยๆใสๆนะครับผม D4D Common Rail ล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ รถได้หน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีชนนะครับ ด้านท้ายเป็นโช้คนะครับผมเปิดปุ๊บเด้งเลยนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ7ที่นั่งครับผมโครงสร้างน็อตไม่มีขยับนะครับ โครงสร้างเดิมเลยนะครับผม รถไม่มีโดนนะครับผมฝั่งด้านขวานะครับผมไม่โดนนะครับ นี่ครับผมเดิมๆนะพลาสติกตรงนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ฝั่งซ้ายครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ สวยมากเลยครับสภาพดีมากคันนี้นะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ราคาอยู่ที่ 200,000 ต้นๆนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ถัดไปเราไปดูฝั่งด้านขวาตัวรถนะครับผม บางเดิมทั้งคันครับผม สีสันเต็มนะครับผม 100% เลยนะครับ รถดูดีทรงดีครับผมดูดีมีเสน่ห์นะครับบันไดซ้ายขวานะครับผมมีให้ครบเลยนะครับ ฟิล์มประหลอดนะครับผม 60% รอบคันนะครับผมแอร์เย็นหน้าหลังนะครับผม เย็นฉ่ำเลยระบบแอร์ทำมาใหม่แล้วนะครับลูกค้าทำมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็โช้คเป็นของมอนโลนะครับผมเปลี่ยนใหม่4ต้นเลยนะครับ โช้คนะครับผมมีให้ครบนะฮะ ช่วงล่างคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับผมแห้งๆเลยนะครับ เฟืองท้ายไม่มีหอนนะครับ คันนี้เป็นขับ2นะครับ ขับหลังขับ2นะครับ ถัดไปเราไปดูภายในนะครับเริ่มจากฝั่งคนขับนะครับ ตัวนี้หุ้มเบาะมาแล้วครับเป็นเบาะ PVC นะครับผมแผงประตูทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ นี่เบาะคนขับจะเป็นเบาะหนังแท้นะครับผมผสมอันนี้มีการซ่อมมาแล้วนะครับผมเบาะแต่ยังสวยอยู่สภาพคือว่าโอเคเลยนะครับ เบาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายครับไม่มีขาดภายในคอนโซลสีเทาครับผมสวยๆเลยครับผม กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบเลย กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม อันนี้มาอยู่ที่ 170,000นะครับผม ช่องแอร์ไม่มีหักนะครับผมเสาอากาศต่างๆใช้งานได้หมดนะครับเดี๋ยวเรามา test ระบบไฟฟ้ากันก่อนนะครับ ฝั่งคนขับนะครับผมกดลงนะครับกดขึ้นสุดลงสุดนะผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับ รถลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้เลยครับวันนี้เอาไว้ใช้ในครอบครัวนะครับผมหลังด้านขวานะครับ ตัวหลังด้านซ้ายตัวนู้นนะฮะควบคุมไม่ได้นะฮะต้องไปกดที่ตัวรถนะครับผม ตรงนู้นเดี๋ยวผมแก้ไขนะครับผม นี่ครับคอนโซลนะครับผมสวยๆเลยนะครับ ช่องแอร์นะครับไม่มีล้มนะครับผมสวยๆนะครับผมอันนี้เป็น เครื่องเล่นนะครับผมมีครับผมครบเลยนะใช้งานได้ปกตินะครับวิทยุครับผมวิทยุครับใช้งานได้ครับปกตินะครับ เสาอากาศนะครับผม กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับเสาอากาศสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับผม กดปุ๊บก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับนี่นะครับ นะครับเสาอากาศใช้งานได้อยู่ปกตินะครับผมวิทยุติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นปิดวิทยุนะครับ ประมาณนี้นะครับผมตัวสัญลักษณ์เลขไมล์ต่างๆนะครับขึ้นหมดความร้อนความเร็ววัดรอบขึ้นหมดนะครับผมตำแหน่ง เกียร์ L2 DNR P นะครับผมมีครบหมดนะครับผม ตัวนี้มี ABS Airbag นะครับผมฝั่งด้านซ้ายนะครับผม เก๊ะฝั่งตรงนี้ครับผมพรบภาษีไม่ขาดนะครับแอร์เย็นมากครับผมแต่ดังนะครับผมแต่ดังปกติ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมเบรกมือนะครับดึงนิดเดียวล็อกเลยนะครับผม เก๊ะใส่ของนะครับผมอยู่ครบนะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟผ่าหมากครับผมติดหมดนะครับ นาฬิกานะครับผมติดหมดนะครับ ก็จะมีเกียร์ จะมีกล้องถอยหลังมาด้วยนะครับผมใช้งานได้นะครับผม ติดตั้งมาให้แล้วก็มีกล้องหน้ากล้องหลังให้นะครับผม วันนี้แถมไปเลยนะของลูกค้านะครับผมไม่ได้ถอดออกนะครับ เก๊กลางครับผมสวยครับไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถัดไปเรามาชมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังถัดไปเรามาชม ผู้โดยสารแถว2นะครับผู้โดยสารแถว2เบาะสวยครับผมภายในต้องบอกเลยว่าสะอาดมากแล้วก็ นั่งค่อนข้างสบายกว้างขวางเบาะหนังแท้น่าสัมผัสนะครับผมสวยๆตึงๆเลยไม่มีฉีกขาดฝั่งคนขับกับฝั่งผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายนะครับมีครบเลยนะครับแผงประตูครับผมหุ้มหนังมาแล้วครับผมสวยๆเลยนะครับ กระจกกดสุดลงสุดนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมนะครับผมแล้วก็เรื่องของพรมเพดานนะครับผมเป็นหนังนะครับผม สวยๆเลยนะครับ น่าจะมีการหุ้มมาแล้วครับ เก็บงานมาให้แล้วนะครับผมคันนี้นะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งนะครับผมแอร์ตู้หลังนะครับผม สวยมากครับผม คันนี้ผมบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มนะครับกับ Sport Rider นะครับผม คันนี้จะเป็นปี 2004 จดทะเบียนปี 2004 นะครับผม เครื่องยนต์จะเป็นตัว D4D 2KD Common Rail แล้วนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับถ้าสนใจก็นัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีหรือ add ไลน์โทรสอบถาม 065-8282-559 นะครับหรือจะทักไปทางเพจ SM AUTO CAR ก็ได้ครับดูรถได้ทุกวันครับผมที่อำเภอบางบัวทองดูที่บ้านนี่เลยนะครับผมโอเคครับผมถัดไปเดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บสัมภาระกันนะครับครับถัดมาเราก็อยู่ห้องเก็บสัมภาระนะครับ เบาะตัวนี้ครับผมเราสามารถดึงได้เลยนะครับพับ ถ้าเราไม่ใช้นะครับพับได้เลยนะครับ นี่ครับถ้าเราไม่ใช้ก็พับนะครับแล้วก็ดึงตรงนี้เกี่ยวกับตัวเบาะหลังได้เลยนะก็จะได้ห้องเก็บสัมภาระแบบกว้างขวางเลยนะครับผมนี่นะครับห้องโดยสารโดยรวมของเขานะครับผม รถสวยมากครับผมคันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับผมรถ7ที่นั่งนะฮะสไตล์ออฟโรดนะแนะนำคันนี้เลยนะครับกับเจ้า Sport Rider ปี 2004 นะครับ รถ2ลำดับนะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลอัตราเร่งดีนะครับผม โอเคครับถัดไปเราไปดู หน้าด้านซ้ายนะครับผมฝั่งผู้โดยสารหน้าด้านซ้ายนะครับแผงประตูก็สวยครับผม ไม่มีฉีกขาดครับผมกระจกไฟฟ้านะครับผมปรับขึ้นสุดลงสุดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ เบาะฝั่งซ้ายครับผมตึงๆสวยๆนะครับไม่มีขาดนะครับผม ภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะครับผมครบเลยเสา B ฝั่งด้านซ้ายครับผมไม่มีถอดนะครับผมไม่มีถอดไม่มีชนนะครับไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับ หลังท้ายครับผมสวยๆเลยนะครับ ด้านซ้ายครับผมสวยๆเลยนะครับ สะโพกฝั่งด้านซ้ายครับผมสวยๆครับผมจะกระเพจอยู่ครบเลย4ชิ้นนะครับผม โอเคครับถัดไปเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันนะครับ ครับถัดมาก็อยู่กับเครื่องยนต์ Sport Rider ปี 2004 นะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ฝาสีขาวนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ D4D 16 วาล์วเทอร์โบนะฮะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลแล้วก็เป็น common rail แล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมให้ดูจากโครงสร้างก่อนแล้วกันนะครับ อุปกรณ์ให้ดูอุปกรณ์นะสายไฟกล่องฟิวส์ต่างๆนะครับสายต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไม่แตกไม่ซีดไม่เหลืองนะครับผมไม่กรอบนะครับผมใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับเริ่มจากโครงสร้างนะครับผมฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับผม น็อตนะครับผมไม่มีขยับนะครับผมเดิมหมดเลยนะครับ แก้มฝั่งด้านขวานะครับผมเดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับผม เดิมหมดนะครับ นี่ครับแก้มนะครับ คานหน้าเดิมหมดเลยนะครับ เดิมหมด จะมีตัวเลขบอกที่คานหน้านะครับผมสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ฝั่งซ้ายครับผมเดิมหมดนะครับผม ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากคันนี้นะครับได้รถสวยนะครับผมได้รถสภาพพร้อมใช้ทรงสวยจัดทรงมาแล้วนะครับ แม็กยางใหม่ครับผมที่สำคัญนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นแอร์คอมเพรสเซอร์ของ Denso นะครับผมไม่ใช่มือสองเชียงกงนะครับอันนี้คือลูกค้าทำใหม่มาหมดเลยนะครับ ทำทั้งระบบ คอยล์ร้อนด้วยนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ คอยล์ร้อนตัวด้านหน้าหม้อน้ำนะครับผมเปลี่ยนใหม่หมดทำ ใหม่ทั้งระบบรื้อใหม่ทั้งระบบเลยนะครับใครได้ไปก็ใช้กันอีกยาวๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์เลยดีกว่า เครื่องยนต์ดีครับผมเดินเรียบสตาร์ททีเดียวติดเลย นี่ครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับผมใช้งานกันยาวๆเลยนะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบนะครับผม นี่ครับ รอบเครื่อง900รอบ อัตราเร่งนะครับ ครับผม นี่ครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผมแอร์ครับผม เบอร์4นะครับผม3 2 1นะครับผมติดหมดนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ อัตราเร่งดีครับผม เกียร์ครับผมใส่ดีเดินหน้า R ถอยหลังได้เลยนะครับผมไม่ต้องรอรอบนะครับผม กล้องถอยติดปกตินะครับผมมีกล้องเดินหน้า มีกล้องหน้ากล้องหลังให้ครบเลยนะครับผมติดตั้งมาพร้อมนะครับ ประมาณนี้ครับ ไปดูเสียงปลายท่อนะครับ นี่ครับ น้ำออกท่อเลยนะครับผม ไม่มีควันไม่มีไอครับคันนี้ครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ก็ยังไงใครที่สนใจครับผมต้องการดูรถนะครับผม add ไลน์มาคุยกับผมเพิ่มเติมได้นะครับผมเบอร์โทรนะครับผม 0658282559 นะครับ ID Line หมายเลขเดียวกับเบอร์โทรหรือจะทักไปทางเพจก็ได้ครับ SM AUTO CAR นะครับก็คันนี้ผมขอเปิดราคานะครับค่าตัวอยู่ที่ 218,000 นะครับผมท่านใดสนใจก็มาดูรถได้ที่บ้านที่อำเภอบางบัวทองได้ทุกวันเลยนะครับผม นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะติดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหารถดีๆมานำเสนออีกนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย